สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูออมค่ะ
และคุณครูเอ๋ยค่ะ ในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
ในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เอ๊ะวันนี้ครูเอ๋ยมีกิจกรรมอะไรมาชวนเด็กๆทำคะ
วันนี้คุณครูเอ๋ยค่ะ มีกิจกรรมกระโดดขาเดียวและลอยลูกปัดมาชวนเด็กๆทำกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป อบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ
อบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เราต้องมาอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ โดยท่าแรกของเรานะคะ เราจะมาชกอากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ท่าต่อไปนะคะ ท่าตีเข่าค่ะเด็กๆ เราจะทำสลับซ้ายขวากันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ และท่าต่อไปท่าบิดตัวค่ะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะเด็กๆ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ท่าต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาหมุนหัวไหล่กันค่ะ เราจะหมุนไปข้างหน้า 5 ครั้งค่ะเด็กๆ เริ่ม 1 2 3 4 5 และหมุนไปข้างหลัง 5 ครั้งค่ะ นับ 1 2 3 4 5 ครบแล้วค่ะ เด็กๆ อบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ
นะคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นะคะเด็กๆอบอุ่นร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมากระโดดขาเดียวร้อยลูกปัดค่ะ โดยอุปกรณ์ในวันนี้มีกรวยพลาสติกค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างค่ะนั่นก็คือลูกปัดแล้วก็เชือกค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีเด็กๆสามารถใช้หลอดที่ตัดมาสำหรับร้อยได้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กระโดดขาเดียวไปตามจุดที่กำหนดเลยนะคะ นั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เดินไปหยิบลูกปัดจำนวน2เม็ดนะคะ แล้วก็ลอยลูกปัดได้เลยค่ะ
2
นั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ กระโดดขาเดียวกลับไปแปะมือเพื่อนได้เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆทำกิจกรรมกลางแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปมาฝากคุณครูกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย